วันนี้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เร่งปรับตัวที่ซาอุ ธนาวุฒิตั้งเป้ายิงประตู พร้อมช่วยทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ชิงแชมป์เอเชีย วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามซ้อมอัลนาเซอร์ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงทำการฝึกซ้อม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบสุดท้าย สำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้ เน้นไปที่การปรับตัวกับสภาพอากาศ รวมถึงลูกบอล เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน รวมถึงการทบทวนคอนเซปต์และวิธีการ ก่อนการฝึกซ้อม ธนาวุฒิ โพชัย กองหน้าจากสโมสรหนองบัวพิชญ เอฟซี ได้กล่าวว่า อากาศที่นี่ก็ค่อนข้างเย็น ส่วนตัวก็จะพยายามเรียนรู้แท็กติกจากโค้ชให้ได้มากที่สุด
ครับพี่แบนพูดถึงการซ้อมในช่วงที่ผ่านมารวมถึง สิ่งต่างๆก่อนทัวร์นาเมนต์นี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
เอ่อก็การซ้อมของเราก็ทำอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็ การเตรียมทีมก็ดีครับผม
ครับผมสภาพอากาศที่ซาอุแล้วก็รวมถึงหลายๆอย่างที่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่อยู่มาวันกว่าแล้ว
เอ่อสำหรับสภาพอากาศก็อากาศก็มีอากาศที่เย็นครับผม
โอเคมองแล้วตัวเราคิดว่ายังต้องปรับปรุงเตรียมอะไรในช่วงเวลาที่เหลืออีกสามวันครับ
เอ่อก็จะพยายามเรียนรู้เทคนิคจากโค้ชอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมความรู้สึกของแบรนด์ฮะเขาว่าปีก่อนก็ไปเล่นชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ ครั้งนี้มา ยู ยี่สิบสาม แล้วต้องโหดรุ่นคิดว่ายังไงบ้างครับ
เอ่อก็เป็นเรื่องที่ท้าทายครับผมแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผมเป้าหมายของตัวเราแล้วก็ของทีมมองว่าคืออะไรครับทัวร์นาเมนต์นี้
เอ่อเป้าหมายของผมก็อยากพาทีมเข้ารอบแปดทีมครับผม อันดับแรกครับผม
เป้าหมายส่วนตัวครับ
ก็ตัวก็อยากทำประตูได้อะไรเงี้ยครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วกันฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
เอ่อก็ฝากถึงแฟนบอลทุกคนด้วยครับช่วยเชียร์พวกเราด้วยครับขอบคุณครับ
สำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะมีเวลาซ้อมอีก สอง ครั้ง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งมีโปรแกรมแข่งขันมีดังนี้ Match Day วัน วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ออสเตรเลียพบไทย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย สนามอัลชาบับคลับสเตเดียม Match Day ทู วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า หกสิบเก้า ไทยพบอิรัก ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนาม Prince Faisal Bin Fahad Sport City Stadium Match Day สาม วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไทยพบจีน สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย สนามอัลชบับคลับสเตเดียม โดยทุกนัดจะถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sports สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครั้งนี้ ไม่มีการคัดเลือกไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อไป แต่จะมีผลต่อการจัดโถสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบคัดเลือกในปี สองพันยี่สิบแปด และครั้งดังกล่าวจะมีการหาชาติเป็นตัวแทนไปแข่งขันฟุตบอลชาย ในมหกรรมโอลิมปิกที่นครลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกาต่อไป